เฮ้ย
ล้ม
โลโลหมดแล้วพอแตก เออ
ตึง
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอีตีเลย
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ตองกูซิปไลน์มา
อย่าพูดงั้นดิ
ไม่ได้หรอก
โอ้ตรงหน้ากู โอ้ ไอ้เชี่ยโฮไลซอนแม่งรีแล้วไอ้สัตว์ ไปไหนอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นสลิงสิครับ
เอา
ไม่ติดอะไม่รู้อะ
เออไม่ติดอะใครจะรู้อะ
อ้าว
อ้าวไม่
เหี้ยตัวปลอม
เออขึ้นไปก่อนเลย
โอ้ย
ไปเก็บอากาศ
ก็แตก
พี่ขา พี่ขา
ว่าไงคะ
หนูหนูจะตุย
อ่ายี่สิบสาม
พี่เอาแผนอะไรเหี้ยๆปะ
อะไรอะ
เดี๋ยวเขาไปหา
โดดทับหัว
เอาตีสุดท้ายแล้วนี่ เก้าเก้า สิบแปด
โอ๊ย
เลยนะ
นั่นสิแต่กูไม่น่าได้ ก็ได้วะ
หวยเอ้ย
แต่กูโดนใบ
อ่า
พี่พี่แป๊บนึงพี่เล่นเดี๋ยวเพิ่งไปนะ
ชุบกูก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล
โด
กูอยู่ในทีมแล้ว เกมนี้เล่นสามคนนะฮัลโหล
คลิปเล่นเกมอะไรวะ
คอนท่าเมื่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เบาม่วงหรอก เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
ไปบอกกันไปบอกกัน
เอ้ยอย่าเพิ่งชุบก่อน
เออเดี๋ยวไม่มีของนะเว้ย
เออเดี๋ยวพี่ดีไม่มีของแล้วก็ต้องไปฆ่ามัน
เออไม่เป็นไรก็เดี๋ยวกูมาปืนกระบอกเดียวมันก็ได้แล้วชุบก่อน
ไม่พี่ เราต้องไปฆ่ามันก่อนไปแล้วค่อยให้พี่ดีมาเก็บของ
คุย
จริงไป
พวกมึงจะตายแล้วก็ไม่ได้ชุบ หนีหนีไปชุบหนีไปชุบก่อนหนีไปชุบก่อนออกซ้ายออกซ้าย พอแล้วปล่อยมันปล่อยมันเล่นให้มันรีให้มันรีหนีไปชุบก่อน
โอ้อิ่ม เออมันแอคตานะ โชคดีตอมลาก่อน
กูบอกแล้วให้ชุบกู เป็นไงตามที่กูคาด
ไปจะไปเล่นเกมใหม่ละ
เออไปเล่น
เดาถูกทุกอย่างยกเว้นหวยจริงๆไอสัตว์
แล้วคนน่ะ
ข้างหลังมึงกูเล่นไอสัตว์หยุดวิ่งก่อนเอาสกรีนมา
คนอยู่ไหนอะพี่คนนะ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 คน
ถามกูจะรู้ไหมเนี่ย
คนหน้าคน
มันไม่จริงเลยเฮีย
คนหน้า
ทำอะไรสักอย่างสิคุณเลน
เรียกตีนสิไอคนมีคำสาป เจอแล้ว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 
เนี่ยเพราะกูเลยเพราะกูเลย
โอเค คนละทางเลยเวนเพราะมึงเชี่ยเลย
มึงไปเลยมึงตามมองเห็น
อย่าอย่าอย่าเคม
ไอ้เหี้ยไม่เคลมเป็นลาวเลยสัส เอ้ยประเทศอะไรนะลาวลาว
เพราะกูเลยเพราะกูเลยเพราะกูยิงเลยเฮียมึงเลยมอง
อะไรวะ
เขมร
เห็นหรือไหม
เขมร
อ๋อสามตัวนี่หว่าเอาเอาเอาเสียงสไนจากไหนอีกวะ กูติดต้นไม้
โอ้ มีฮีทปะ เอ้าไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย เอ้า
หมดละ
เอ้ามานั่งจ้องหน้ากูเฉยเลยเว้ย
สกีเดียวกันด้วย
ไม่มีฮิตโอ้กูจะตายกูจะตาย ไอ้เหี้ยตอมจะตายฮิตฮิตเออ
ไอ้เหี้ยพี่กูฮีทอย่างไว
โอเค อืมโมซาบิกยิง
เอ้าแคมป์เหรอ
อืม
โอ
เนี่ยเชื่อกู้ยัง
ไอ้เหี้ยกูโดนข้างหลัง อ่า
Tell me that you love
ชุบก่อนชุบก่อน
อะไรวะหญิงหาย
เฮ้ยแมงมุมยิงปืนได้ด้วยเหรอ
เอ เอ เอเอ
ทีมเสียงจำแพท
อย่าพูดดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงอยู่ยิงอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
เฮ้ยอย่าเฮียไม่มีสมาธิ
มาแล้วมาแล้วมา
ไอสัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้ใกล้
เมาแม่ง กูจะเอาแม่งตาย
มาแล้วมาแล้ว
ชุดเลขสายยี่สิบไอ้เฮียมือเริ่มสั่นเลยสั่นมาแล้วมาแล้วแม่ง
มาผมพร้อมบอกกับพี่ไป เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคนเนี่ยมันยิงกูแล้ว
แล้วไปมันยิงแบบเฮียอะไร ไอ้เฮียนี่
ก็พี่บอกว่าเป็นเลี้ยงแก่ผมก็พิสูจน์ดิ
สีม่วง <laughs> มึงไม่ต้องไปพิสูจน์ใกล้ขนาดนั้นก็ได้
โอ้โหตีหนึ่งทุกคนเริ่มยิงกู ตายกูตาย
ตาย
โอ้ แตก
อีตี้อีตี้
กรอบมงแตกล้ม เนี่ยเนี่ยโดดลงมาเนี่ยไลฟ์ไลน์ปะ
อ่ะฮิว
อ่ะ
อุ้ยอ้าว
เฮ้ยโดนวิน
ไม่นะ
เคียฝั่งกูมาเหมือนกันว่ะตอมเข้าบ้านก่อน ตอมตอมกลับมา
ไปเลยแล้วกัน
โอ้ยอีกทีนึง
โอเค